เดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้
หัวสองคือเลยดันเลยไอ้วินเทอร์เฟลอะไรอ่ะ
เอามึง ขึ้นแล้ว
ไอ้ชื่อสีเจ็บ แรก
ตัวนั้นจะตายอันนี้กี่แดงนะ
ผมยิงสองอ่ะมันปั๊มยาไปรอบหนึ่งอ่ะโคตรประมาท
ไอ้เหี้ยเนี่ยอึด
ไอ้มินยังไม่ตอบแชทผมเลย
พวกเจ้าบ่เห็น
เย็นเล่นกับไอ้ที่นี่นะ
ตอนแรก
ว่า
ชิโกบัสเก็ตคือใครวะ
สนใจเท่าไรเด็กบ้าที่ไหนทำไมชอบมากวนใจ
น้องเรา
เรา
กลัวอะไร
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาทำหน้าตาอย่างนั้นอาจดูไม่ฟังแล้วยังจะโทรมากวนโมโหทุกวัน
ทำไม
ตายเย้ยโดนสามก็บอกเลย
ว่าเริ่ม
เฮ้ย
หา
ปืนออก
เวลาที่ไม่ได้เจอคิดถึงหนูขึ้นมาใช่เลยโอ้เพื่อนก็บอกพี่เสียอาการหยุดยิ้มเพราะมัน
กาด
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับขอหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา ก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว
กูขอเจอมันดิเพื่อน
จะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนู
เจอมันตาย
ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาอย่าให้ทรมานคิดถึงหนูทุกวัน Oh baby you're my special one หนูสำคัญที่สุดเลย
รู้ใช่ไหมว่าหนูสำคัญที่สุด
ใจผมไม่อยากเล่นก็แบบนี้แหละ ผมเล่นไม่เก่งผมไม่เล่นแล้วน่าจะ
เป็นใช่ไอ้เรื่องที่มันไม่ดีทำสักทีก็ไม่เคยไอ้คนน่ารักและให้เป็นเธอได้ไหมแต่เธอคิดถึงฉันจะโทรได้ไหมก็มีแต่คนที่ทำให้คิดไปไกลแต่ก็ยังไม่เจอเลยคนที่บอกว่ารักพี่ด้วยหัวใจ แต่พี่ก็คิดไปไกลเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาแล้ว พี่คมพี่คมพี่คมไม่ไหวไม่ไหวพี่
ถามว่าเราจะ ได้เป็นแฟนกันไหม อีกแล้วที่หนูทำให้พี่หวั่นไหว
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากขอหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา ก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา อย่าให้ทรมานคิดถึงหนูทุกวัน Oh baby you're my special one หนูสำคัญที่สุดเลย
Double kill.